น่ากลัวที่สุดในชีวิตละที่เคยเจอมาใช่แต่ว่าต้องย้อนกลับไปช่วงสมัยแบบมปลายประมาณมสี่ก่อนที่เราจะเหมือนเปิดภาคเรียนจริงๆอะค่ะเราจะต้องมีไปเข้าค่ายก่อนไปเข้าค่ายอีกที่จังหวัดหนึ่งทางโรงเรียนนะคะเขาก็จะเหมือนตัวที่พักเวลาเราไปเข้าค่ายใช่ไหมคะเขาก็จะใช้โรงแรมเนี้ยอยู่เป็นปกติอยู่แล้ว
ที่สุดในชีวิต คือโคกับโรงแรมนี้ไว
ใช่โค้อยู่กับโรงแรมเนี้ยปกติอยู่แล้ว
ก็ใช้โรงแรมนี้เป็นประจำ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเหมือนรุ่นพี่หรือรุ่นไหนๆไปถ้าไปออกค่ายอะก็คือจะไปพักที่โรงแรมนี้
อืม อืม
อ่ะซึ่งหนูอ่ะเคยได้ยินมาอยู่แล้วแหละมันมีรุ่นพี่เขาบอกมาตลอดอะค่ะว่าถ้าไปพักโรงแรมเนี้ยจะเจอนะ
อ๋อมี
อ่ามีรุ่นพี่จะเล่าว่าเอ้ยไปพักโรงแรมนี้ระวังนะเพราะ
มีแน่ๆที่ไหนที่ไหน
ที่หาดใหญ่พอวันนั้นถึงวันที่แบบเราไปออกค่ายจริงๆใช่ไหมคะช่วงกลางวันอะเราก็ไปทำกิจกรรมปกตินะคะซึ่งต้องแจ้งก่อนว่าอีตัวโรงแรมเนี่ยมันเป็นโรงแรมที่ไม่ได้เก่านะคะไม่ได้ดูโบราณมันคือเป็นโรงแรมใหม่เลยที่
อืม
แบบไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่ามันหลอนหรือมันน่ากลัวตัวห้องเองอะที่เข้าไปอะก็ไม่ได้น่ากลัวค่ะทุกอย่างมันแบบปกติอะไม่ได้ดูเหมือนกับแบบว่าคืนนี้เราจะโดนผีหลอก
อืม อ๋อแล้วนอนนอนกันกี่คน
ใช่ นอนกันสามคนค่ะ แล้วก็ห้องเนี่ยก็คือลักษณะใช่ไหมคะเราเปิดประตูเข้าไปอะซ้ายมือเราจะเป็นห้องน้ำก็เดินไปอีกมันก็จะเป็น
อืม
ตรงตรงเนี้ยค่ะก็จะเป็นพวกโต๊ะมีกระจกมีตู้เย็นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ติด อ่าโต๊ะโต๊ะเครื่องแป้ง
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีสองเตียงแล้วก็ตรงเนี้ยค่ะมีสองเตียงใช่ไหมแล้วก็ฝั่งเนี้ยจะเป็นตู้เสื้อผ้าซึ่งตู้เสื้อผ้ามันจะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบเป็นไม้ประตูก็คือจะเป็นแบบเลื่อน
อืม อ่าฮะ อ๋อ อ่าฮะ
อ่าแล้วตรงข้ามตู้ฝั่งเนี้ยก็คือเป็นระเบียง ซึ่งในห้องเนี้ยนอนกันสามคน
อืม
หลังจากกลับมาทำกิจกรรมใช่ไหมคะอย่างที่บอกหนูไปต้องมาเข้าค่ายอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เข้ามาอยู่ในห้องปกตินะคะก็เล่นกันปกติด้วยความที่นอนสามคนนะคะเราไม่ได้คิดว่ามันน่ากลัวหรือคิดว่าเราจะต้องโดนผีหลอกไม่มีระแวงใช่
อืมแล้วมาออกค่ายด้วยเนาะเหมือนก็มาจะเที่ยวมาเล่นกัน
ลืมลืมไปแล้วนะคะว่ามันเหมือนมีรุ่นพี่เตือนมาว่าให้ระวังหน่อยอาจจะเจอลืมไปเลยเราไม่ได้คิดเลยเพราะว่าเราก็
อืม อืม
enjoy เนาะกับการทำกิจกรรมอะไรเงี้ย
อืมอืม
พอมันก็ดึกแล้วเนาะเป็นช่วงเวลาแบบ ประมาณตีสองก็คือเล่นๆกันเนี่ยแต่คือ
หรือตอนนี้ก็ยังไม่ง่วงกันเลย
ยังไม่ง่วงค่ะดึกมากตีสองอะเพื่อนสองคนอะก็คืออยู่บนเตียง
อืม
แล้วก็อยู่ดีๆเราก็ได้ยินเสียงกรี๊ดนี่ตีสองนะคะได้ยินเหมือนมีเสียงคนกรี๊ดซึ่งดังมากออกมาจากด้านนอกเป็นเสียงผู้หญิงกรี๊ด แล้วมันก็มีเพื่อน สองในสองคนเนี้ยค่ะเหมือนเขาไปขานรับไปทัก
อ๋อ
ว่าเฮ้ยเสียงแล้วมึงอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆซึ่งทุกคนได้ยินหมด
ซึ่งทุกคนได้ยินหมดแต่ว่าไม่มีใครกล้าทัก
ใช่ใช่ก็คือได้ยินพร้อมกันหมดเลยแต่มันดันมีคนนึงที่เหมือนได้ยินเสร็จปุ๊บมันทักขึ้นมาเลย
อืม
ซึ่งจริงๆอะปกติเวลาเราได้ยินเสียงอะไรพวกนี้ดึกๆอะเราไม่ควรทักถูกไหมคะ
อืม
มึงเสียงอะไรวะ
อ่า
เออเสียงอะไรวะมาจากด้านนอกอะไรเงี้ยหนูก็บอกเออไม่มีอะไรมั้งมึงอาจจะคนทะเลาะกันมั้งอะไรเงี้ยเดี๋ยวกูเดินไปดูให้
เออเราอาสา
หนูก็เลยอาสาอีกหนูก็อาสาเพราะว่าไม่ได้คิดอะไรเลยจริงๆไม่ได้คิดไปถึงเรื่องผีอาจจะแค่คิดว่าเออคนทะเลาะกันมั้งอะไรเงี้ยมาจากด้านนอกก็เลยบอกอ่ะเดี๋ยวกูเดินไปดูให้นะเราก็เลยเดินจากตรงที่เรายืนอยู่อะค่ะไปที่ประตูแล้วที่ประตูโรงแรมก็จะมีตาแมวใช่ไหมก็เลยแค่จะส่องดูเฉยๆว่าด้านนอกมีอะไรเนาะคนทะเลาะกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแค่จะดูเฉยๆใช่ค่ะเพราะเราได้ยินเสียงคนกรี๊ดแต่ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่หนูเจอหนูเจอคนยืนก้มอยู่นี่
อืม อ่า เออแบบว่ามีอะไรอะไรอย่างนี้ อืม หน้าประตู
หน้าประตู ใช่เป็นผู้หญิงผมยาวเขาใส่ชุดสีขาวแล้วเขายืนอยู่อย่างนี้ไม่หนูไม่เห็นหน้านะหนูเห็นผมแค่ปิด
เออ แต่ก้มหน้าอยู่
เขาก้มเขายืนอยู่หน้าประตูใช่
ตาแมว โอ้ยืดเดียวแบบ
ยืนแบบนี้เลยใช่แต่เขาแค่ก้มเขาไม่ได้เหมือน
ปล่อยมือปล่อยอะไร
เงยหน้าขึ้นมามองแต่ว่า เราอะก็แค่ส่องแป๊บเดียวพอเราเห็นปุ๊บเราก็ตกใจเลยไง
อืม
เราก็คือถอยหลังกลับ
ก็คือผงะเอาเลย
ใช่ก็คือตกใจแล้วก็กลับมาบอกเพื่อนว่าเออเราแบบเหมือนเห็นคนนะคนยืนอยู่
เจอว่ะ
แล้วก็ก็ก็คุยกันเรื่องเนี้ยว่าเออเมื่อกี้ก็มีเสียงกรี๊ดอันนี้ก็เห็นคนแบบอะไรอะไรเนาะอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอผ่านไปแป๊บนึงเราก็เหมือนยังปลอบใจเพื่อนว่าเออคงไม่มีอะไรหรอกมั้งมึงก็อาจจะเป็นแบบ
แล้วเพื่อนเพื่อนพอบอกเห็นคนแล้วเพื่อนแบบว่าเชื่อไหม
เพื่อนก็ตกใจเพื่อนก็ถามว่าผีหลอกหรือเปล่าอ่ะเมื่อกี้มีเสียงกรี๊ดด้วยผีหลอกหรือเปล่ามึงอะไรเงี้ยแล้วหนูก็ยังแบบว่าก็เลยเหมือนยังบอกเพื่อนเลยว่าอาจจะเป็นคนก็ได้เพราะเมื่อกี้เราได้ยินเสียงกรี๊ดใช่ไหมอาจจะเป็นคนนั้นกรี๊ดก็ได้อะไรเงี้ย
เออ อืม
ก็ไม่ได้คิดว่าเป็นผีแล้วพอแป๊บเดียวเราก็หนูก็ยืนอยู่ตรงที่เดิมอะนะตรง
อืม
ตรงตรงที่พวกโต๊ะเครื่องแป้งอะไรเนี้ยก็ยังยืนคุยกับตรงนั้นแล้วเพื่อนสองคนก็ยังอยู่คนละเตียงเหมือนเดิม
อืม อืมอืม อืม
แล้วสักแป๊บหนึ่งผ่านไปเราได้ยินเสียงน้ำเปิด
อืม
ในห้องน้ำ
ไอลักษณะก๊อกมันเป็นยังไงเป็นแบบ
มันเหมือนเป็นฝักบัวค่ะเป็นอ่างน้ำใช่ไหมแล้วก็มันเหมือนมีฝักบัวซึ่งมันต้องหมุนอย่างนี้สิใช่มันต้องหมุนค่ะ
อ๋อคือต้องหมุน มันต้องหมุน
ใช่แต่ว่าน้ำมันเปิดเองก็เลยเดินไปที่ห้องน้ำเปิดไฟนะเปิดไฟ <laughs> แล้วก็ไปปิดน้ำแล้วก็เดินออกมาปุ๊บ
หมุนหมุนเยอะไหม
หมุนหมุนปิดเลย มันต้องหมุนเยอะนะคะก็ฝักบัวหมุนพี่นึกภาพออกใช่ไหมมันไม่มีทางที่จะแบบแล้วก็น้ำลงมาเอง
เออ เออนึกออก อืม
เสร็จแล้วไปปิดปุ๊บก็เดินยืนกลับมาที่เดิมหนูก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะในเหตุการณ์เนี้ย
ก็ยังคุยกันอีก
ก็ยังคุยกันอีกก็ยังแบบไม่มีอะไรมึงไม่มีอะไรก็ยังไม่เชื่อว่าเป็นผีแล้วก็อยู่ดีเก้าอี้ก็ขยับ
อืม
เก้าอี้ก็ขยับแต่
ทุกคนเห็นหมด
เห็นหมดแล้วก็คือนิ่ง
เพราะว่ามองมองคุยกันอยู่ตรงนั้น
เพราะเราอยู่กันสามคนหกตาเลยอันเนี้ย
เออ
ขยับแต่ไม่ล้มใช่ไหม
มันไม่ได้ล้มค่ะแต่ว่ามันไม่ได้ขยับแบบว่าลอยเหมือนในหนังนะคะมันแค่เหมือนขยับออกมาให้รู้ว่ามันขยับนะ
แบบเอียงกึกแค่เนี้ย
อีกก็ ซึ่งมันไม่มีทางที่จะขยับเองได้
กึกนึง เออแล้ว
ซึ่งเก้าอี้ในโรงแรมนั้นอ่ะมันเป็นเก้าอี้ประมาณนี้
เอาเล่นยังไง
ซึ่ง ซึ่งตอนแรกอะค่ะเก้าอี้ใช่มันเป็นเก้าอี้ไม้มันไม่สามารถ
โอ้มันก็ต้องหนักอยู่นะ
ใช่ใช่ตอนแรกอะมันสอดอยู่ในโต๊ะของมันเรียบร้อยใช่ไหมคะแต่ว่าเหมือนหนูยืนอย่างนี้
เออ
แล้วเก้าอี้อะมันก็เหมือนสอดอยู่อย่างเงี้ย
เออ
แล้วอยู่ดีจังหวะที่มันเลื่อนอะมันก็เหมือนออกมาอย่างเงี้ย
อ่ะ
ใช่ให้รู้ว่าคือมันออกมาแต่มันไม่ได้แบบว่า
แต่เป็นลากเป็นลาก
ใช่เหมือนอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออแล้วก็แบบ
แล้วก็ อย่างเงี้ยออกมา
คืด อ๋อ
แล้วก็คือเราก็ยืนอยู่ตรงนี้จังหวะนั้นก็คือก็ตกใจละ ก็คือวิ่งเลย
อ๋อ แค่นิดเดียวก็ตกใจแล้วอืม
ใช่ เพราะเราเราไม่ได้แบบยืนแบบว่าตอนแรกก็คิดว่าเออขาเราไปเกี่ยวหรือเปล่าก็ไม่นะคะเพราะว่าเราก็ยืนค่อนข้างจะห่างอีกอย่างเราจะเอาขาเราจะไปเกี่ยวได้ไงเพราะว่ามันสอดอยู่ด้านใน
อืม
ใช่ในใจก็คือรู้จิตตกแล้วคือรู้แล้วว่ามันใช่ก็เลยเหมือนกระโดดลงไปหาเพื่อนตอนแรกมันเป็นมันเป็นสองเตียงใช่ไหมคะเพื่อนก็อยู่คนละเตียงก็เลยเหมือนรวมเข้าไปที่เตียงเดียวกันแล้วจังหวะที่เหมือนเราอ่ะกระโดดลงไปในเตียงเดียวกันอ่ะประตูตู้ที่หนูบอกไปตอนแรกค่ะว่ามันอยู่ข้างๆมันเลื่อนเปิด
เริ่มจิตตกละ อืม ไปรวมกลุ่ม อืม เออ เออ เลื่อน
ใช่ มันเลื่อนเปิดแล้วคือตอนนั้นคือทุกคนก็กลัวแล้ว
โอ้
แล้วก็พอไปอยู่เตียงเดียวกันปุ๊บก็คือเอาผ้าปิด แล้วไอ้เพื่อนสามคนเนี้ยคือมีสามศาสนา
แล้วแล้วเขาเลื่อนสุดเลยไหม
ไม่สุดค่ะ แค่แบบ
แค่แบบกึก
กึกเปิดอย่างเงี้ย คือมันเปิดอะ
เออ
ใช่เขาขนลุกแล้วก็แบบ ก็คือเราก็ลงไปอยู่ในเตียงเดียวกัน
เออ
อืมแล้วสามคนเราเป็นสามศาสนาไง มีพุทธมีคริสต์มีอิสลามก็สวด
เออ
สวดเลย แบบต่างสวดจนแบบนั้นนะจนเช้าไม่ได้หลับ แล้วก็เราก็เหมือนไม่กล้าจะเปิดออกมา
อืม
ไม่กล้าจะวิ่งออกไปข้างนอก เพราะเราไม่รู้ว่าเปิดออกมาอาจจะเจอหรือเดินไปที่ประตูเราอาจจะเจอก็ได้
โอ้ยตอนนั้น ตีสอง
ตีสอง
จนถึงแบบหกเจ็ดโมงเช้าคือเห็นพอเห็นแสงก็ถึงหยุด
เจ็ดโมงเช้าจำได้ว่า ใช่ค่ะจำได้ว่าเหมือนเอาผ้าออกมาทีประมาณช่วงแบบเจ็ดโมงเช้าอะไรเพราะว่ามีตั้งนาฬิกาปลุกไว้
อ๋อ
ไม่มีก็คือกลัวทุกคนกอดกัน ก็คือมันน่ากลัวมากจริงๆเพราะเราเห็นเลยไงว่าแบบมันใช่อะไรเงี้ยพอเหมือนตอนเช้าก็มีไปถามเพื่อนห้องข้างๆอะไรเงี้ยค่ะว่าเออมึงเมื่อคืนแบบประมาณตอนช่วงตีสองมึงได้ยินเสียงคนกรี๊ดหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือเพื่อนบอกว่าไม่มีนะไม่ได้ยินเสียงอะไร
อืม อืม
มีแค่พวกเราที่ได้ยิน มันเป็นเรื่องที่เรามั่นใจกันร้อยเปอร์เซนต์ว่ามันจริง เพราะว่าหนึ่งเราอยู่กันสามคน
สามคน
เราเห็นเหมือนกันทุกคน